สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับ Tati Tarot นะคะ ในคลิป คุณกับเขาและความสัมพันธ์ของเราที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ออกกันในวันอังคารช่วงบ่ายๆ ใครมีเวลาก็ดู ใครไม่มีเวลาก็เอาไว้ดูรอบหน้าได้นะคะ แต่ยังไงก็อยากให้ดูเนาะ คลิปนี้ก็จะดูได้ทุกราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรก็ดูได้ทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็นคลิป pick a card โอ้ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด คลิป Collective ที่ดึงเอาพลังงานของคนดูแล้วก็ของคู่กรณีคนดูมาลงโดยรวมๆนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหนก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยถ้าใครต้องการหินกำไลหินหรือว่าซื้อไพ่ก็ยังมีขายอยู่เช่นเดิมนะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ในไลน์ที่ให้ไว้ใต้คลิปหรือไม่ก็ในลิงก์ Shopee เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกอย่างคือ สำหรับคนที่ดูโฆษณาให้ช่วยสมทบทุนในการซื้อไพ่กันค่าใช้จ่ายต่างๆ ทางช่องก็ขอบคุณมากด้วยเช่นกันเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาคิดอะไรยังไงแบบไหนแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกำไลหินสวยๆนะคะ ก็มาสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ทั้งใน Shopee แล้วก็ ไลน์ที่ใช้ดูดวงเนี่ยค่ะ แอดมาซื้อได้เลย มีหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สวยๆ งามๆ ใส่แล้วเป๊ะปังอลังการนะคะ ยังไงอย่าลืมสนับสนุนทางช่องด้วยเนาะ โอเค <laughs> โอเคค่ะ มาดูกันต่อเลยว่าคลิปในวันนี้นะคะ พลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ไอ้ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะชัดเจนหรือไม่เขากำลังรู้สึกอย่างไร แล้วก็คิดอะไร แล้วก็ next move จะทำอย่างไรนะคะ มาลุยกันเลย ความรู้สึกของคุณพี่ท่านนี้ในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยปวดหลังบ่นทุกคลิปเลยเรื่องปวดหลังเนี่ย อ่ะ Two of Swords Reverse ดูเหมือนจะรู้แจ้งเห็นจริงแล้วนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น Ten of Swords นะคะ Upright The World <laughs> Upright เลิศมากเลิศมาก <laughs> มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างไปจบ แล้วเริ่มต้นใหม่ หรือมันอาจจะจบไปแล้วกับคุณแล้วเดี๋ยวก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อ่ะ Two of Wands Reverse ตัดสินใจแล้วคนคนนี้ตัดสินใจอย่างแน่นอนแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้นะ อ่ะแล้วก็ Six of Swords Reverse เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะทำไมต้องเริ่มต้นใหม่รู้ไหมเอ่ยนั่นก็เพราะว่าตัวเขาไม่สามารถ move on จากคุณไปได้เลยค่ะ แหมก็ move on ไม่ได้มันก็ต้องไปต่อสิใช่ไหมถ้ามันจะยากขนาดนั้น แล้วก็ Seven of Pentacles upright รู้สึกว่าจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นให้ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดมันจะต้องดีขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วก็ King of Swords กำลังวางแผนอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปดี next move เดี๋ยวตอนวางแผนเราจะไปดูในช่วงของเป็นความคิดนะคะเพราะมันจะเป็นการวางแผนของเขาด้วยเนาะ <clears throat> Page of Cups upright ความรู้สึกบอกว่าต้องบอกคุณให้ได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรมันจะต้องมีการสื่อสารเกิดขึ้นเพื่อเปิดเผยความในใจให้คุณทราบไม่อย่างนั้นแล้วก็ความสัมพันธ์มันก็จะวนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆไอ้ความไม่ชัดเจนมันก็จะวนอยู่เท่านี้เลยนะคะ <coughs> เสียงเริ่มแหบอัดคลิปเยอะไปนิดนึงแล้วก็ The Devil Reverse เขาไม่อยากให้คุณรู้ว่าเขาหมกมุ่นเรื่องคุณนะจ๊ะ แล้วก็ Five of Wands Reverse ต้องการที่จะขจัดความไม่เข้าอกเข้าใจกันต้องการที่จะลดความขัดแย้งในตัวเองและในตัวคุณกับเขาลงทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกเขาในตอนนี้คุณคะเขารู้แจ้งเห็นจริงละตื่นรู้ละว่าอะไรเป็นอะไรไม่ว่าเขาจะไปได้ยินอะไรมาจากใครๆเรื่องของคุณหรือแม้แต่กระทั่งความเข้าใจผิดกันในต่างๆนานาหลายๆรูปแบบนะคะ ตอนนี้รู้หมดเลยว่ามันอะไรยังไงและเขาต้องการที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อได้ในลักษณะที่เกิดความมั่นคงขึ้นทั้งสองฝ่าย เพราะเขาไม่สามารถ move on จากคุณได้เลยแต่ประเด็นเลยคือการที่จะไปต่อจะต้องใช้ความรอบคอบเยอะๆและความรอบคอบตรงนี้มันรวมไปถึงการสนทนากับคุณการสื่อสารและบอกให้คุณทราบว่าเขารู้สึกอย่างไรด้วยเพราะถ้าเขาไม่บอกคุณคุณก็จะไม่รู้อยู่ดีคุณก็จะมองว่าอ้าวอิตานี่อะไรของมันวะงึกงักงักไม่ชัดเจนเดี๋ยวเหมือนชอบเดี๋ยวเหมือนไม่ชอบเพราะฉะนั้นเขารู้แล้วว่าไอการกระทำทั้งหมดทั้งมวลที่ทำลงไปก่อนหน้านี้มันทำให้คุณเคลือบแคลงสงสัยและเกิดข้อกังขาว่าเอ๊ะสรุปจะยังไงแล้วก็เกิดเป็นความขัดแย้งกันแล้วอาจจะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะบอกคุณไปตรงๆว่าเขารู้สึกยังไงนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแผนของเขาเป็นยังไงต่อเขาคิดอะไรอยู่ เพราะความรู้สึกบอกมาแบบนี้เหมือนรู้ทุกอย่างแล้วว่าปัญหาทั้งหมดที่มันไปต่อไม่ได้เพราะอะไรเพราะใครนะ ทีนี้มาดูต่อเลยว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ <coughs> แต่ถ้าถามว่าเราคิดอะไร ปวดหลังและปวดขามาก <laughs> อ่ะมา แป๊บหนึ่งนะคะหนาวขาขออนุญาตขยับ หนาวขามา ว้า The Lovers Upright อาจจะคิดถึงตัวเลือก คุณมีตัวเลือกหรือเปล่าจ๊ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ตัวเลือกเยอะ หรือเขามีตัวเลือกหรือทางเลือกอื่น ๆ หรือไม่ก็ไม่รู้แหละ Queen of Cups Upright แต่ตรงเนี้ยพอมี Queen of Cups ขึ้นมา ความหมายของไพ่เปลี่ยนเลย ไม่ใช่ตัวเลือกอะไรใด ๆ แต่ เขาคิดว่านี่แหละคือคู่ชีวิตในอนาคตที่เขาจะใช้ชีวิตที่เหลือด้วย นะจ๊ะ ตัดเรื่องโซมง soulmate ออกไปก่อน เอาแค่ว่าตอนนี้เขาคิดแค่ว่าคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดี อยู่กันได้ ความรักมันมีเท่านั้นเลย โอ้ Ace of Swords upright ความคิดก็คืออยากที่จะมาบอกคุณให้ทราบว่าเขารู้สึกอย่างไรนะจ๊ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วไง เรื่องการสื่อสารที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่บอกคุณเลย สุดท้ายเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน แล้วคุณก็จะไม่เข้าใจ มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เคยชัดเจนสักทีนะ <coughs> แล้วก็ The Wheel of Fortune upright คุณคะ พรหมลิขิตบันดาลให้มาพบเจอกัน ดังนั้นเขาไม่อยากพลาดโอกาสอีกแล้ว ถ้าไปต่อได้ก็ไป ว่างั้น The Sun Reverse เพราะว่าการที่ไม่มีคุณด้วย มันไม่มีความสุข ความสนุกมันหดหายไป <coughs> เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆน่ะ ก็แค่ให้มันผ่านไปวันๆ เท่านั้นเองเลยนะคะ Eight of Pentacles upright คุณคะคนคนนี้ลงทุนลงแรงเพื่อคุณแน่ๆ ไม่ต้องห่วง เพราะไพ่มันออกมาชัดเจนเลย ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายพอสมควรไม่ใช่พอสมควรพูดผิด เป็นผู้ชายที่ดูแลดี สายเปย์แต่ไม่ได้ถึงขนาดเปย์เวอร์วังอลังการนะคะ เพราะเท่าที่ดูการเงินก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่อาจจะเยอะมากขนาดนั้นเพียงแต่เขาไม่อยาก spoil คุณไปผิดทิศผิดทาง แต่ถ้าคบกันคนคนนี้ดูแลดีมากเนาะ รวมไปถึงถ้าเขาเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ Ten of Pentacles Reverse คุณคะ ถ้าเขามีอะไรติดค้างอยู่ เช่น มีเมียแล้วมีผัวแล้ว <laughs> เขาก็ต้องไปเลิกกับคนคนนั้นก่อน แต่อันนี้ไม่ได้ระบุว่ามีหรือไม่มีนะ แต่ที่แน่ ๆ เลยคือ เขาต้องการให้คุณลดความ independent ลงบ้างก็คือว่า ขอความช่วยเหลือจากเขาสักนิดหนึ่งอ่อนให้เขาสักหน่อยหนึ่งมันจะดีกว่านี้มากๆ เพราะเท่าที่ดูคือ คุณเป็นคนที่เขามองว่าต่อให้คุณไม่มีสามีไม่มีภรรยา คุณก็อยู่ของคุณรอด ไอ้ตรงเนี้ยแหละที่มันเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ค่อยกล้าไปต่อด้วยนะ ดังนั้นคุณจะต้องทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าโอ้คุณก็อยากมีภรรยามีสามีเหมือนกัน อยากมีครอบครัวเขาจะได้กล้าเยอะๆคุณเนาะเพราะเขาพร้อมที่จะทำเพื่อคุณอยู่นะคะ เอาง่ายๆตัวเราเองเนี่ย คนส่วนใหญ่นะ เพศตรงข้ามส่วนใหญ่จะคิดว่าเราไม่อยากมีแฟน มันไม่ใช่ว่าเราอยากมีหรือไม่อยากมีคุณนึกออกไหม แต่เราแค่ไม่ได้หา แต่ถ้ามีเข้ามาจีบแล้วมันโอเคเราก็เอาแค่นั้นแหละ แต่ถ้าถามว่ากระตือรือร้นต้องหาต้องโอ้โหตะบี้ตะบันหาสามีไหม ก็ไม่ อันเนี้ยคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ไปทำให้เขาเห็นสักนิดนึงว่าเฮ้ยคุณก็ยังอยากมีใครสักคนอยู่ ไม่ได้หมายความว่าคุณดูแลตัวเองได้อยู่ได้สบายๆแล้วไม่ต้องการใครเลยไม่ใช่ เดี๋ยวเขาจะไม่กล้าเข้ามานะคะ อ่ะต่อจ้า <coughs> อ่ะFour of Pentacles Reverse แล้วถ้ามันมีเรื่องบางเรื่องที่ผิดใจกันเขาก็อยากให้คุณปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางแล้วให้โอกาสเขาบ้างนะคะ คุณขา คนคนนี้เขาอยากดูแลคุณจริงๆนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม แต่เขามองว่าคุณก็แอบมีศักดิ์ศรีรุนแรงไปสักนิดหนึ่ง ดังนั้นลดมันลง ศักดิ์ศรีไม่ต้องลด ที่เราบอกให้ลดลงคืออีโก้เนาะอ่ะ Ace of Wands Reverse นี่ไง อยากเริ่มต้นใหม่จะตายอยู่แล้ว แต่ไม่กล้า เพราะคุณดูแบบว่า ฉันอยู่คนเดียวได้ ฉันไม่แคร์คนนึกออกปะแคร์บ้างก็ได้ เนาะไหนๆก็มาดูดวงถึงเขาแล้วก็แคร์เขาบ้างสักนิดนะคะ สักนิดหนึ่งเนาะ Chariot เนี่ยอยากไปต่อจริง ๆ แต่เขาไม่รู้ ว่ามันมีแค่เขาที่อยากไปต่อแล้วคุณอยากไปด้วยหรือเปล่า ปัญหาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ที่เราบอกว่าชีวิตเราอะเพศตรงข้ามจะคิดว่าอุ้ยมันไม่อยากมีผัวแล้ว มันไม่ใช่ว่าอยากหรือว่าไม่ใช่ไม่อยาก ถ้ามีดีๆเข้ามาก็เอา <laughs> ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ถ้ามีไม่ดีก็ไม่เอา และถ้าจะให้แบบอุ้ยถึงขั้นกระตือรือร้นหมกมุ่นก็ต้องหาสามีไม่ทำดังนั้นอย่าลืมนะคะ ตรงนี้เขาไม่รู้ เขาก็คิดไปเลย เหมือนที่คนอื่นคิดกับเราอะทำให้เขารู้สักนิดว่าคุณโอเค กับการที่คุณจะมีใครสักคนเนาะเอามาดู next move ทีนี้ เขาก็ลังเลแหละเขาเพราะเขาคิดว่าคุณ independent มากๆ อาจจะไม่ต้องการเขาก็ได้มา next move จะทำอย่างไรต่อไปฮึบแบตเตอรี่ของเราก็เสื่อมนะคะ ชาร์จไฟก็ช้าช้าเนี่ย Three of Wands upright กำลังรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะได้เข้าไปหาคุณนะคะ Ace of Cups upright โอ้ reverse คุณคะเป๊ะเลย ตอนนี้ยังไม่เริ่มต้นหรอก เพราะยังดูทรงคุณอยู่ว่าคุณต้องการไปต่อหรือไม่ เพราะถ้าคุณบอก ฉันไม่ได้อยากมีผัวแล้วจ้า เขาก็ไม่กล้าเข้าหาไง เดี๋ยวก็หน้าแหกปะ โดนปฏิเสธนี่มันหน้าแหกจริงนะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะ เขากำลังรอจังหวะดีๆ เพื่อที่จะมาจีบคุณ เป็นการชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่งมาฮึบ Four of Swords กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยคุณเอ้ย จะรอดไหมเนี่ย ดูเขาอาการหนักพอสมควรนะคะ อ่ะ แล้วก็ King of Wands Reverse เขาไม่ได้ต้องการให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ มันเป็นแค่เรื่อง 18 บวก เพราะเขาต้องการหัวใจคุณต้องการครอบครองทุกอย่างที่เป็นคุณไม่ใช่แค่ร่างกาย โอ้ยอีกแล้วคุณขาเป็นเหมือนเดิมเลย เขาโคตรกังวลเลยว่าคุณไม่ต้องการที่จะมีสามีหรือมีภรรยา ไปจัดการตัวเองด่วนๆจ้ะที่รัก ไม่งั้นอดแน่ๆนะ ถ้ายังอยากได้เขาอยู่นะ เราเนี่ยบอกไปแล้วเรื่องของเราเองหลายรอบว่าคนมองเราแบบนี้จริงๆนะ ตอนนี้เราก็เลยเริ่มมีการแบบโชว์ชาวบ้านเขาบ้าง ฉันก็อยากมีผัวอยู่ค่ะ คนที่เขาอยากได้เราเขาจะได้กล้าเข้ามาจีบ <laughs> แล้วก็Ten of Wands Reverse ตรงเนี้ยนะคุณเอ้ย เรารู้แล้วว่าไอ้ที่ต้องไปจบคืออะไร ไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะมีใครหรือไม่มีหรอกมันที่คุณเนี่ย ไอ้จบความเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายชีวิตของคุณให้ได้ซะก่อน ถ้าคุณอยากได้เขา เพราะเท่าที่ดูคุณไม่ได้เป็นคนลักษณะ extrovert หรือว่า introvert ที่ชัดเจนนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ฉันอยู่คนเดียวได้สบายเธอ ฉันก็ดูแลตัวเองไป แล้วพอมันเป็นแบบนี้เพศตรงข้ามเขาก็รู้สึกว่าโอ้เขาคงไม่อยากมีเราแล้วมั้งเขาอยู่คนเดียวได้นี่นา ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะโดนเทเพราะเขาไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างนี้ไงเข้าใจยังเอ่ย ลองไปปรับดูนะคะ อ่ะ Seven of Cups เนี่ย แล้วคุณไม่ดราม่าเรื่องความรัก มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าโอ้สงสัยจะไม่ได้อยากได้ความรักจริงๆ <laughs> มันไปในทิศทางนั้นหมดเลย เออ ตกใจนานๆจะเจอไพ่แบบนี้ มาค่ะ อีก2-3ใบก็จบแล้ว แล้วก็ Four of Pentacles Reverse คุณเอ๋ย คุณดูก็ชิลเหลือเกิน คุณชิลไป ชิลไป บางทีแสดงออกว่าหึงหวงเขาสักนิดหนึ่งจะดีมากเลย เพราะเขาอยาก take action ที่สุดในโลกเลย แต่คุณไม่หือไม่อือคุณเอ้ย เหมือนดูดวงให้ตัวเองเลยเราตอนเนี้ย เราเป็นคนประมาณนี้แหละ เรื่องของมึงเลยค่ะ ใจจริงหึงแทบตายนะ แต่ไม่แสดงออก <laughs> ศักดิ์ศรีแรงค่ะ ดังนั้นไปลดอีโก้ลง เก็บศักดิ์ศรีไว้อย่างเดิม แต่ว่าอีโก้ต้องลดนะ เฮ้ย ขอความช่วยเหลือเขาบ้างก็ได้เช่น วันนี้เหงาจังเลยมาหาหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ ให้เขารู้สึกว่า ว้าว ฉันมีพื้นที่ในชีวิตเธอแล้วนี่ เขาจะได้กล้า เอาต่อนะจ๊ะ Nine of Cups Upright เนี่ยมีคุณดีจะตาย เขาต้องการคุณจากหัวใจจริงๆ ไม่ใช่จากร่างกายแค่อย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้อยากร่างกาย ไม่ได้อยากละ ไม่ได้อยาก มีอะไรนะ อยาก ร่างกายก็อยาก แต่อยากให้เห็นว่าความรักอะมันก็มีเด่นชัดอยู่ เดี๋ยวก็จะมาคิดว่า เธออยากได้แค่ร่างกายของฉันไปไกลๆค่ะ อุ๊ย ขอโทษ ปี๊บ เมื่อกี้คิดซะว่าไม่มีคำว่า ห้าออกไปนะคะ ไอ้ห้าไม่มีนะ ปี๊บ เซ็นเซอร์ไปละ ใครกด report ขอให้ความรักไม่สมหวัง หลุดไงเมื่อกี้มันอินเกิน อ่ะต่อ <laughs> Ace of Swords คุณขาได้เริ่มต้นใหม่แน่ๆแหละ แต่คุณต้องไปปรับตัวเองให้เขาเห็นก่อนว่า คุณต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง แต่กับการ มันไม่เหมือนกันนะ การแสดงออกเช่นคุณไปงอแงว่าทำไมไม่มีความชัดเจนสักที กับการที่ตัวคุณเป็นคุณว่าคุณดูแลตัวเองได้แล้วคุณไม่แคร์มนุษย์ มันคนละส่วนกันดังนั้น ถ้าคุณบอกว่าฉันก็ไปบอกเขาอยู่นะว่าฉันอยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่พลังงานที่คุณส่งออกไป แล้วความเป็นคุณมันสวนทางกันเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นแล้วลองไปปรับดูนะคะ ด้วยความเป็นห่วง วันนี้เราจะไม่เปิดไพ่ข้อความนะ เพราะว่าเราคิดว่ามันเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะแน่นเกินไปเนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่อง แล้วตอนนี้ถ้าอยากจะสมทบทุนซื้อแบตเตอรี่กล้องให้เรานะคะ ราคา 3,000 กว่าบาท อันนี้ไม่ได้ขอตังค์นะ แต่จะขอให้ดูโฆษณาให้ เราจะได้เงินจากการโฆษณาไปซื้อ แบตเตอรี่ใหม่ เพราะว่ามันแพง เราก็ไม่อยากใช้เงินส่วนตัวมากนะคุณแหม อันนี้ก็ไหนๆก็พูดแล้วเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ก็ทำคลิปให้ดูฟรีกันแล้วแหมก็จะให้ควักแต่เงินส่วนตัวมาซื้อนั่นซื้อนี่ประเคนให้มันก็ จะเกินเบอร์ไปนิดนึง เพราะเราก็คนทำมาหากิน รวยไม่รวยไม่เกี่ยว แต่มันคือเงินส่วนตัวไงใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้ารักกันชอบกันก็สนับสนุนเราในการดูโฆษณาให้ก็แล้วกันนะคะ โอเคไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ 63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ